อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ วันนี้จะพามาชมนะครับ หลวงปู่ศุขนะครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับโอ้โหเป็นเหรียญย้อนยุคนะพี่นะ ย้อนยุคปี 2466 นะครับ หูเชื่อมโบราณนะฮะตัวนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ในการครบรอบมรณะ100 ปีนะฮะที่สำคัญก็คือ วัดจัดสร้างโดยตรงนะพี่นะ วัดจัดสร้างโดยตรงนะครับ มีเกจิมากกว่า 52 รูปนะฮะร่วมอธิษฐานจิต 3 วัน 5 วาระกันเลยทีเดียวนะฮะ มีหลวงปู่ตีชัยนาทนะครับหลวงพ่อชะอุ่มนะฮะ หลวงพ่อรักอยุธยานะครับ อีกหลายเกจิมากมายที่ไม่ได้เอ่ยถึงนะฮะโอ้โห บอกเลยว่ารายการนี้สวยจริงๆนะฮะช่วงนี้ ราคาเพียงหลักร้อยนะฮะ อนาคต ไม่แน่ใจว่าจะขึ้น ไปถึงจุดไหนนะฮะดูนะครับ139เดี๋ยวขออนุญาตดูโค้ดนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะ139281นะครับ139281นะโอ้โหดูหูเชื่อมนะฮะชัดๆนะฮะ กล้องผมไปไหนไม่รู้นะฮะ ซ่อนตัวเองแล้วกล้องนะครับโอ้โห ชอบก็จัดประหยัดทำไมพี่รายการนี้สวยจริงๆนะฮะ สวยจริงๆนะครับโอ้ เดี๋ยวให้ดูรอบๆด้านนะฮะ ดูกันช้าๆชัดๆดูให้ชื่นชอบนะฮะ ชอบก็จัดประหยัดทำไมโอ้โหเมียด่าอีกแล้วรายการนี้ไม่เก็บ วัยรุ่นพระใหม่ทุกท่านนะโอ้โหฝากไว้ด้วยนะครับ เหรียญนี้เป็นพิมพ์นิยมนะฮะครบรอบในการมรณะ100 ปีนะครับเป็นวัดจัดสร้างนะครับเป็นเหรียญย้อนยุค100 ปีนะครับ หูเชื่อมโบราณสวยๆเลยนะครับรายการนี้โอ้โหมีเกจิไม่รู้กี่รูปนะฮะ มากกว่า52รูปนะฮะร่วมอธิษฐานจิต3วันนะฮะ รวมกัน5วาระนะครับ สวยจริงๆนะฮะโอ้โห ต้องรีบหาแล้วนะครับต้องรีบเก็บแล้วนะฮะรายการนี้พลาดไม่ได้เลยนะฮะ ฝากติดตามช่องวัยรุ่นพระใหม่ด้วยนะครับ ช่องวัยรุ่นพระใหม่นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวจะพามารับชมเหรียญ พระเกจิ หลายๆท่านนะฮะรายการสวยๆน่าเก็บนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่น่าเก็บนะครับเป็นเหรียญยอดนิยมเลยนะเป็นหลวงปู่ศุขนะครับย้อนยุคปี 2466นะฮะ เป็นวัดจัดสร้างนะครับ ครบรอบการมรณะ100 ปีนะฮะ โอ้โหสำหรับวันนี้ มีหนึ่งเหรียญ พามารับชมนะฮะ บอกเลยว่า มีให้เก็บรีบเก็บรายการนี้สวยจริง เก็บไว้ ไปต่อได้ยาวๆเลยนะฮะโอ้โห สำหรับวันนี้วัยรุ่นพระใหม่ต้องไปแล้วมาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จากกันโอ้โห โคตรคิดถึงเลยนะฮะไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ